สวัสดียามเช้ากันทุกๆคนครับผมสวัสดีในช่วงที่เรียกว่าเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับแล้วก็ เป็นช่วงที่เรียกว่า มะนาวแพงนะครับเช้านี้นี่ครับ มาเก็บมะนาวนี่ครับ <laughs> มะนาวนี่ลูกละ8 บาทน่าจะขนาดนี้ครับเนี่ย แต่ที่ผมถือนี่ไม่น่าจะต่ำกว่าไม่รู้สินี่ครับขนาดนี้นี่ แสดงว่าที่ผมถือก็ไม่น่าจะต่ำกว่า101นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็นี่13 14 15 16โอ้เยอะเลยครับ แต่ที่สวนผมเนี่ยจะเก็บเฉพาะมะนาวที่มันร่วงนะครับที่มันสุกนะครับตอนไหนที่ยังไม่สุกนี่ก็ ปล่อยเขาอย่างนั้นแหละนะครับ คือตัวที่สุกนี่แสดงว่าน้ำเขาโอเคแล้วแหละนะครับ เนี่ยถึงแม้จะเป็นลูกเล็กๆครับ แต่สุดท้ายแล้ว น้ำก็จะดีนะครับตอนนี้ก็จะมีสายอันนี้เป็นเทปน้ำพุ่งครับ นี่สายเทปน้ำพุ่ง อาจจะมีรูรั่วบ้างแต่สุดท้ายน้ำก็จะเกิดการกระจายไป มะนาวต้นนี้ถือว่าดกครับเดี๋ยว ล้างมะนาวนิดนึง เดี๋ยวเรา พาเดินดูกันนี่ครับปลูกได้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เดินดูกันหน่อยครับนี่มะนาวแพงแต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับนี่คือต้นมะนาว อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับไม่ได้รวมถึงต้นอื่นๆนะครับ มองขึ้นไปครับ เป็นไงครับลูก โอเคอยู่นะครับถือว่า พอที่จะแบบ <laughs> เซฟงบประมาณได้อยู่นะฮะ ตอนนี้ก็ให้น้ำครับให้น้ำ เป็นเทปน้ำพุ่ง ให้น้ำออกไปแล้วก็พยายามที่จะกระจายมาฝั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้ต้นที่2ครับนี่ ปล่อยน้ำเลยครับ ปล่อยน้ำให้เขาเลย นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชื้นให้มันกระจาย แล้วก็จะแบบไปหล่อเลี้ยงลำต้นของเขานะครับ ถือว่าโอเคนะครับที่ บ้านผมนี่มีมะนาวต้น2ต้นแต่สุดท้ายแล้ว ไม่น้อยครับ อันนี้ถือว่าลูกเล็กๆอยู่ครับ เพิ่งจะให้น้ำไปเมื่อวานนะครับหลังจากที่ มันเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง นะครับแล้วพอเราให้น้ำดอกก็จะเริ่มออกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่ เราจะประหยัดในเรื่องของการที่จะซื้อมะนาวแพงๆนะครับ นี่ระบบน้ำที่ให้ เป็นจากปั๊มโซลาร์เซลล์ครับ1แรงนะครับ1แรงแล้วก็ตอนนี้พลังงานที่ใช้ก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ ถือว่าน้ำแรงนะครับ ให้ไป ยามเช้าๆผมก็จะรดน้ำแบบนี้ครับส่วนตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันก็จะปล่อยให้เป็นในเรื่องของ ระบบพลังงานที่เรียกว่าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนเช้าๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ก็สลับโหมดมาที่ในเรื่องของไฟบ้านเห็นไหมครับ ก็พาทุกคนเดินมาดู ยามเช้าๆที่สวนครับมีข่าด้วยครับตอนนี้ก็กำลังปล่อยน้ำให้ข่าซึ่งมันก็กำลังแทงหน่อขึ้นมาครับ เห็นไหมครับเยอะเลย นี่หน่อเล็กๆกำลังจะขึ้นนะครับแล้วหน่อตรงนั้นก็จะกลายไปเป็นผักครับนะครับสีม่วงๆที่เราเห็นนี่ครับ อันนี้คือหน่ออ่อนที่กำลังจะขึ้นมานะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้ครับ ให้น้ำเข้าไปเนี่ยจะยิ่งขึ้นแตกเข้ามาอีกนะครับ โอเคครับผมยามเช้าๆนะครับ มา เก็บผักมาเข้าสวนสักหน่อยหนึ่งครับ สวัสดียามเช้ากันทุกๆคนครับกับมะนาวลูกใหญ่ๆ นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ